ศูนย์ข่าว SMN news Khaoded 77 จังหวัดข่าวทั่วไทยชมได้ทั่วโลก ไปดูร้านอาหารน้ำใจดีที่จังหวัดสมุทรปราการ ได้มอบข้าวกล่อง เจ็ดร้อย กล่องให้กับบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลสมุทรปราการ ร้านครัวบุญเลิศ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายบุญเลิศ พัฒสอนเรืองรอง เจ้าของร้านอาหารครัวบุญเลิศบางปู จังหวัดสมุทรปราการได้นำข้าวกล่องจำนวน เจ็ดร้อย กล่อง พร้อมด้วยน้ำดื่มมามอบให้บุคลากรทางการแพทย์ โรงพยาบาลสมุทรปราการเพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลได้รับประทานอาหารอย่างเต็มอิ่ม พร้อมร่วมเป็นกำลังใจให้คณะแพทย์และพยาบาล รวมทั้งเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลทุกคนที่ได้ร่วมกันรับมือสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มานานกว่า สอง เดือนแล้ว นายบุญเลิศ พัฒสอนเรืองรอง เจ้าของร้านอาหารครัวบุญเลิศได้กล่าวว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศและอื่นๆประชาชนทั้งหมด ในช่วงประกาศเคอร์ฟิวและสั่งให้ผู้ประกอบการร้านอาหารปิดให้บริการ ซึ่งผู้ประกอบการร้านอาหารทุกร้านในจังหวัดสมุทรปราการต่างก็ให้ความร่วมมือ รวมทั้งร้านของตนเองก็ปิดมานานเกือบหนึ่งเดือนแล้ว ถึงแม้ว่าจะได้รับผลกระทบบ้าง แต่เราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือสังคม เท่าที่เราจะทำได้ ได้ทำอาหารกล่อง เจ็ดร้อย กล่อง มาบริจาคให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ที่หลายคนอาจจะมองข้ามพวกเขาไปที่ต้องทำงานหนัก และต้องเสี่ยงสำหรับคนที่รับเชื้อมา ที่ต้องรักษาและเฝ้าระวังต้องดูแลคนป่วยหลายๆคน วันนี้จึงขอเป็นส่วนหนึ่งในการให้กำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ทุกคน โดยนำข้าวกล่องมามอบให้กับเจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกคน
นู่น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 เขามอบอะไรอยู่ล่ะ เออ